สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มาพบกันนะครับกับผมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป <coughs> มานานนะนานแล้วไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ วันนี้นะครับก็งานก็ เยอะเหมือนเดิมแหละครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีเวลาก็จะมา นะครับลงคลิปนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับสำหรับงานซ่อมนะ เพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ดูได้นะครับไว้เป็นความรู้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ นี่นะครับซ่อมตู้แช่นะ นี่เป็นตู้แช่นะครับ ตัวเล็กนะครับ นี่นะครับงานซ่อมผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วน นี้ก็รอเปลี่ยนคอมนะครับนี้ นี้ก็อันนี้คอมไม่เสียนะคอมเพรสเซอร์ไม่เสียตัวนี้นะครับ แต่นะครับตันระบบนะครับ มันตัน มันตัน มันตันนะครับ เนื่องจากท่อมันหักนะท่อมันหักแล้วมันเป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมแล้วก็ อ่า เห็นไหมครับนี่น้ำยามันเยิ้มๆนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะเป็นสนิมแล้วก็ มันฉีดน้ำยาไม่ได้นะครับ dryer นะครับ ฉีดน้ำยาผ่าน dryer filter ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่เย็นนะครับ มันตันแล้วคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดนะครับ ก็ overload นะครับ กระแสเกินนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะมา ตัดนะครับตัดระบบบอกแล้วก็จะล้างนะครับ นี่ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ เชื่อมท่อไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ ก็เราจะมาล้างนะครับ กรณีที่ล้างนี่นะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ว่าท่อมันเป็นฝุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้จากที่ผมดูแล้วมันไม่เป็นฝุ่นนะ มันเป็น อ่า มันอาจจะหักแล้วอาจจะหักไม่นานก็อาจจะซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฝุ่นเนี่ยมันฝุ่นผงสนิมเนี่ยมันไม่หายนะครับ มันเกิด จากที่ว่าท่อมันหักนานๆแล้วมันก็จะใช้การไม่ได้นะครับ ก็ถึงเราซ่อมไปฝืนซ่อมไปนะครับ ก็ใช้งานได้สักพักนะครับ แล้วมันก็จะไม่เย็นอีกครับ เพราะว่ามันจะตัน dryer นะครับ มันฉีดน้ำยาไม่ได้ คอมเพรสเซอร์ก็จะตัดการทำงานนะครับ โดยมี overload นะครับ ตรงนี้นะครับกับรีเลย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือนะครับ การล้างระบบนะครับ ซึ่งผมได้เคยเสนอไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการล้างระบบไม่ว่าจะเป็นการใช้ F สิบเอ็ด นะครับ โอเค แต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกทีนึงนะครับ คือการใช้นี่ครับ เป็นน้ำยานะครับ เป็น F นะครับ F เก้าพัน นะครับ F เก้าพัน Plus นะครับ ตัวนี้ เป็นน้ำยาสำหรับล้างระบบโดยเฉพาะนะครับ ผมก็ได้ใช้มาประมาณสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ ตัวนี้ ได้ลองใช้งานมาดูแล้ว ก็ ถามว่าโอเคไหมสำหรับงานนะครับสำหรับงานที่ผมใช้อยู่นะครับสำหรับพวกตู้แช่นะหรือว่าตู้เย็นตัวใหญ่ๆ ที่ต้องการแรงดันในการอัดการล้างนะครับ สำหรับ <coughs> คอยเย็นนะก็จับจิ้วผมว่ามันแรงดันไม่พอนะครับ ตัวนี้ แต่ คอยล์ร้อนนะครับ ที่ท่อมันรูใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็โอเคอยู่นะครับ ล้างได้นะครับ แต่ถ้าเป็นท่อเล็กอย่างนี้นะครับ แรงอัดมันไม่พอครับ ตัวนี้เราต้องใช้ไนโตรนะครับ ต้องใช้ไนโตรนะครับ คือตัวนี้นะครับไนโตรเจนนะครับ อัดกับ F สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมลองทำแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าหลายๆคนเขาใช้กันยังไงทำกันยังไงนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมมองว่า F สิบเอ็ด นะครับ อัดตัวนี้นะครับกับไนโตรจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะแรงกว่านะครับ ตัวนี้มันจะใช้เวลานานกว่านะครับ เพราะว่าแรงดันมัน สู้แรงดันจากไนโตรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นท่อคอยล์ร้อนเนี่ยโอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค ผมก็จะอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับตัวใหม่โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับเราจะมาอัดเลยนะครับ ตัวนี้ไนโตรนะ โอเคนะครับ นะครับผมถอดเกจออกมาแล้วนะครับ ก็เราจะใช้ผ่านเกจนะครับผ่านเกจก็ได้ไม่ผ่านก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ นี่ผมจะใช้ผ่านเกจให้ดูนะครับ ก็จะต่อเกจเข้าไปนะครับกับตัวนี้นะครับถังน้ำยาแล้วก็ปล่อยโฟนะครับออกมาล้างท่อตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันจะดำ ขนาดไหนนะครับโอเคนะครับผมต่อท่อก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราต่อนะครับ เกจชุดเกจเข้าไปแล้วนะครับ เกจเข้าไปนะครับ กับ คอยล์ร้อนนะครับ ที่เราจะล้างนะครับโอเค แล้วก็เปิดถังน้ำยาเลยครับเปิด นี่นะครับ โดยใช้ S นะครับ เก้าพัน นะ S เก้าพัน Plus นะครับถังนี้ก็ประมาณ อ่าค่อนข้างแพงอยู่นะครับตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาทนะครับถังนี้นะครับ ก็ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ แต่มันก็เป็นอันตรายน้อยกว่าใช้ F สิบเอ็ด นะครับ F สิบเอ็ด มันก็จะ สะสมนะครับในร่างกายเรานะครับ ต่อไปอนาคตนานๆก็จะเป็นผลเสียต่อเรานะครับ ที่ทำงานนะครับ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับในท้ายคลิปเนาะ โอเค แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาที่รองขวดรองก่อนนะครับ ลอง ขวดมารองก่อน เออใส่ขวดรองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำยาจะพุ่งนะ ก็สำหรับท่อคอยล์ร้อนนะครับ ใช้ได้นะสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นคอยล์เย็นล้างท่อแคปคิวเนี่ยแรงดันอาจจะไม่พอนะครับ ไม่พอมันช้ากว่าไนโตรนะครับโอเคนะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับ ปล่อยน้ำยาเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับน้ำยาวิ่งนะครับ วิ่งไปครับแรงดันอยู่ที่นะครับ ประมาณนะครับ เห็นไหมครับ สิบ พี เอส ไอ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ล้างออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สิ่งสกปรกที่มันอยู่ในท่อนะครับ อาจจะเป็นผงน้ำอ่าผงสนิมนะครับกับน้ำมันนะครับน้ำมันน้ำยาคอมเพรสเซอร์นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ น้ำยาก็จะอัดโฟเข้าไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ ใช้ เอส เก้าพัน นะครับ เก้าพัน Plus นะครับ โอเค ผมก็จะปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน ปิดก่อนแล้วก็จะปล่อยอีกรอบนะครับ เราจะดูว่ามันจะ สะอาดไหมนะครับมันจะใสไหมนะครับถ้ามันไม่ใสก็ นี่นะครับประมาณประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองนะครับ นี่นะครับรอบที่สองผมเปลี่ยนขวดใหม่แล้วนะเปลี่ยนขวดใหม่ใส่ โอเคดูแล้วครับปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับ ปื๊ดนะครับนี่น้ำยาวิ่งแล้วนะครับน้ำยาวิ่งแล้ว มาดูนะครับนี่นะครับ นี่ก็ <laughs> นะครับก็ ยังดำอยู่นะไม่รู้เห็นไหม เห็นหรือเปล่า แต่ตัวนี้ผมจะปล่อยโฟประมาณสามรอบนะถ้ามันไม่ใสก็ น่าจะไม่ผ่านนะครับ มันต้องใสนะปกติมันจะใสนะครับน้ำยาถ้าท่อมัน ถ้าหักไม่นานนะครับเราก็ ซ่อมได้นะครับแต่แบบนี้ถามว่าจริงๆแล้ว อ่าถ้าเราล้างแล้วมันไม่ใสเลยเราจะซ่อมมันได้ไหมนะครับก็ซ่อมได้นะครับโดยการเดินท่อใหม่นะครับต้องเดินท่อภายในใหม่นะ จะเจาะรูนะครับเดินท่อเข้าไปใหม่นะครับแต่มันจะงานมันจะยุ่งยากขึ้นนะครับมันจะไม่สวยนะครับ จะไม่สวยเหมือนกับที่เขาทำมาจากโรงงานนะนี่ครับรอบที่สองนะครับ โอเคเรามาดูกันอีกรอบที่สามนะครับ นี่นะครับความแตกต่างนะครับที่รอบแรกนะ นี่รอบที่สองนะครับก็ใส่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเราจะดูรอบที่สามนะครับ รอบที่สามนะครับผมจะใช้ขวดใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นขวดใสเลยนะ มาดูกันนะครับรอบสุดท้ายรอบนี้ว่ามันจะใสไหมนะครับถ้ามันไม่ใสก็ น่าจะไม่ได้ละครับตัวนี้ครับนี่ครับแรงดันเขาจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหกสิบนะครับ หกสิบ หกสิบ พี เอส ไอ นะครับแรงดันของถังน้ำยานะครับ เก้าพัน นะ นี่ ปล่อยเข้าไปนะครับปล่อยเข้าไปแล้วครับเห็นไหมครับน้ำยาวิ่งแล้วครับ น้ำยาวิ่งเข้าไปแล้วเห็นไหมครับมาดูนะครับรอบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะโอเคไหมนะครับรอบนี้ นะ จะใสขึ้นไหมนะครับ ปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับน้ำยาวิ่งครับ เกตไม่ชัดนะครับน้ำยา นี่น้ำยาวิ่งเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันครับรอบนี้นะครับ รอบนี้ก็ ใสขึ้นนะครับรอบที่สามเห็นไหมครับใสขึ้นเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับสามรอบเลย นี่นะครับยังออกมาอยู่นะเพราะว่าน้ำยายังค้างอยู่ มาดู นี่ก็คือนะครับรอบที่สามนะ นี่ครับ นี่รอบแรกรอบสองรอบสามนะครับ ก็ใสนะครับก็ใสขึ้นนะครับแต่ขวดตัวนี้มันทำปฏิกิริยากับน้ำยานะครับมันเป็นขวดขุ่นๆนะพอมันโดนน้ำยาแล้วมันมีคราบน้ำอยู่นะครับ มันทำปฏิกิริยากับน้ำยา เอฟ เก้าพัน นะครับจริงๆต้องเอาขวดใสใส่นะครับมันจะใสขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ สำหรับผมนะครับถือว่า น่าจะได้นะตู้ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับก็ นี่น้ำแข็งนะครับ มันจะเกาะมันจะเป็นเย็นๆนะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเอาเอาไนโตรไล่ออกอีกทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ให้ดูนะครับว่าการใช้น้ำยา เอฟ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน Plus นะครับ ในการล้างระบบนะครับ เอ่อกับ F สิบเอ็ด นะครับ แล้วผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียนะครับท้ายคลิปครับ สรุปให้ฟังนะครับ นี่ครับสำหรับข้อดีนะครับ ข้อเสียนะครับของการใช้นะครับ ระหว่าง F สิบเอ็ด นะครับ ในการล้างระบบกับ F เก้าพัน นะครับ เก้าพัน Plus นะครับ เป็นน้ำยาล้างนะครับ โดยที่ไม่ต้องนะครับใช้ไนโตรนะครับ ใช้ถังยาอัดเข้าไปเลย อย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับในต้นคลิปนะครับ สำหรับข้อดีข้อเสียนะครับของ F เก้าพัน นี้นะครับ ก็คือมันไม่เป็นอันตรายนะครับ ต่อสุขภาพเรานะครับ ก็คือว่ากลิ่นนะครับ กลิ่นที่เราสูดดมเข้าไปนะครับ ที่เราสูดดมเข้าไปในการทำงานที่ผมต้องใส่ ผ้าปิดปากตลอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นน้ำยากลิ่นอะไรเราสูดดมเข้าไปนะครับ สะสมไปนานๆจะไม่ดีนะครับ ถ้าเป็น F สิบเอ็ด นะ ถ้าเป็น F เก้าพัน มันก็จะอันตรายน้อยกว่านะครับ เพราะว่าสารมันอ่ามัน กลิ่นมันไม่แรงเท่ากับ F สิบเอ็ด นะครับ แต่ข้อเสียของเขานะครับสำหรับผมก็คือใช้ในการอัดล้างนะครับ ท่อคอยเย็นนะครับ หรือว่าอัดผ่านชับชิวเนี่ยแรงดันมันไม่ถึงครับ มันช้านะครับ มันช้า ช้ามากๆนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่าแรงดันไม่ถึงนะครับ มันแค่ หกสิบ พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งนะครับ แตกต่างจาก F สิบเอ็ด นะครับ F สิบเอ็ด เนี่ยเราอัดจากถังไนโตรนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่เราอัดจากไนโตรนะครับ ตัวนี้ไนโตรเจนอัดเข้าไปนะครับ มันก็จะ แรงดันมันเราสามารถควบคุมที่ถังไนโตรได้นะครับ ว่าเราต้องการที่เท่าไหร่นะครับ ผมนี่ผมจะอัดไปที่อ่าร้อย ร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งมันจะแรงกว่าตัวนี้ประมาณหนึ่งเท่าถึงสองเท่านะครับ ของ F เก้าพัน นะครับ ซึ่งมันได้แค่ หกสิบ พี เอส ไอ นะครับ ตัวตัวตัวนี้นะครับ มันก็จะดีกว่านะครับ แต่ F สิบเอ็ด ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเรานะครับ เพราะว่าเราใช้เวลานานๆนะครับ มันจะสะสมในร่างกาย ผมก็ซ่อมมาหลายปีแล้วครับ ตัวนี้ก็สะสมในร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นงานของเรานะครับ เราก็ทำ นะครับ แต่เราป้องกันได้เราก็ป้องกันหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของการใช้ F สิบเอ็ด นะครับ ในการล้างระบบนะครับกับ F เก้าพัน พัดนะครับ จากที่ผมใช้งานจริงนะครับ ก็มา พูดให้ฟังนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ